มีคนถามมานะคะว่าอุปกรณ์ที่เราใช้ในการซ่อมจักรเนี่ย เป็นไขควงแบบไหนนะคะ ไขควงที่เรามีนะคะก็จะเป็นไขควงเซตนี้นะคะ เซตนี้ แล้วก็พอเปิดขึ้นมา มันก็จะมีไขควง เล็กๆเพียบเลยนะคะ นี่ แบบนี้ มาเลือกเอาว่าหัวไหนมันพอดีกับ จักรของเรา อันนี้ก็จะเป็นที่จักรมันหัวเล็กมากๆนะคะ นี่ก็คือเซตไขควงเรานะคะ เป็นตัวนี้เลย เปิดออกมา ก็จะมีอุปกรณ์หลากหลายมาก เปิดออกมาได้เลยนะคะ ก่อนที่เราจะเลือกไขควงนะคะ เราก็มาดูที่บริเวณที่เราจะใช้ก่อนนะคะ ว่ารูมันเป็นยังไงนะคะ นี่ก็คือรูที่เราจะต้องใช้ไขควงในการขัน ก็จะเห็นว่ามันเป็นเหลี่ยมๆนะคะ หกเหลี่ยม เราก็ไปดูที่ไขควงเรา ทีเนี้ยเราก็มาดูที่รูปที่เขาให้สัญลักษณ์ไว้ อันเนี้ยมันจะเป็นกากบาท รูปดาว รูปดาวกากบาทใช่ไหม ดูที่หัวก็จะเหมือนกันกับรูปที่เขาให้เรามา รูปตรงนี้เห็นไหมอย่างนี้ แต่ของเราอ่ะมันจะไม่ใช่แบนๆไง มันจะไม่ใช่แบนๆ มันจะเป็น เหลี่ยมๆนะคะ ก็จะเป็น ตัวนี้ เหมือนจะกลมแต่ก็ไม่กลมนะคะ แล้วเราก็มาดูไซส์ว่าไซส์ไหนมัน พอดี หัวที่เราใช้นะคะ จะเป็น รหัส H2.0 ก็ใส่เข้าไปเลยนะคะ นี่ก็เปิดได้หมุนได้เลย เห็นไหม หมุนออกมาจนสุดหมดละ ออกมาหมดเลยให้มัน ไม่ต้องหมดก็ได้ แล้วก็หมุนหาอันใหม่ได้เลยนะคะ นี่ มันจะเป็นแม่เหล็กอยู่นะเนี่ย มันก็เลยจะใช้ง่าย เนี่ยหมุนได้เลย พอหลวมๆ น็อตมีกี่ตัวหมุนให้ครบนะ แล้วไอ้จักรตัวเนี้ยมันชอบเป็นอย่างเงี้ยประจำเลยอะเป็นบ่อย ใช้แป๊บเดียวก็พัง แป๊บเดียวก็พัง เราก็เลยจำเป็นต้องมีอุปกรณ์ตัวนี้ไว้ประจำ แล้วอันนี้ก็คือมันดีตรงที่มันทำให้หัวมันไม่พังหัวมันไม่เยินแล้วเรา ตัวน็อตอะไม่มีปัญหา มันก็จะได้ใช้งานได้นานนะคะ ก็ลองไปหาดูนะคะ ในออนไลน์ก็น่าจะมีขายอยู่ อาจจะไม่ใช่ยี่ห้อนี้เป๊ะๆก็ได้นะคะ แค่ดูว่าข้างในมันมีหัวขนาดเล็กพวกนี้อยู่ก็น่าจะใช้ได้เหมือนกันนะคะ